เอางี้ดีกว่า ผมฆ่าให้ดูดีกว่า
ได้
ถามเร็วตอบเร็วกล้าไหม
กล้าครับมา
ไม่งั้นทิ้งคำว่า HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้าไม่กล้า
ครับโอเคครับมาครับ
หนึ่งสองสามนี่อะไร
มีตา
เราจะเริ่มแบบมืออาชีพนะลูกค้านั่งอยู่อ่ะอย่าไปทำตัวประประเจิดประเจ้อ
อันนี้คือ box set ที่แบบมีทุกอย่าง
ที่มีทุกอย่างสามสิ่งนี้และกระเป๋าหนึ่งใบ
ในนี้
เฮ้ยหมุนได้ด้วย
หมุนได้ด้วยอ่ะ ของใครของเราเหรอ
ของเราเหรอ เฮ้ยเราไม่โคตรล้ำเลยว่ะ
สมกับเป็นช่องไอทีนะพวกเราเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือคำต้องห้ามกับ HatchTag
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เขาเป็นฝรั่งไทยแท้ๆ
เป็นฝรั่งไทยแท้ๆ HatchTag จริงๆเราเราเจอ
ต้องครับ
HatchTag กันหลายทีแล้ว แล้ว HatchTag ก็
ใช่
ใช่ครับ
ทำแบบเนี้ยทุกครั้ง
เออกูสงสัยขึ้นมาทำทำอะไรดูแล้ว
ยังไม่เคยดูช่องแฮชใช่ไหมครับ
เคยดูแล้วครับ
เคยเคยดูแล้วเหรอ
เคยดูแล้วครับ
ฝรั่งไทยแท้ๆที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วนะ
เขาชอบ
พี่เหว่งต้องคอยสอนพี่แฮชนะ
ชะ โอเค
มาแล้ว
เอ่อ
อ่ะชวนแฮชคุยหน่อย เอาเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้เรื่อง
โอเคเอ่อ
มือถือเรื่องมือถือ อะ
can you speak English
โอเค a little bit
นี่เดี๋ยววันนี้พูดไม่ได้สำเนียงคุณไม่ได้แล้วนะสำเนียง
จัดไว้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
สำเนียงไทยแท้ๆฝรั่งสำเนียงไทยแท้ๆ
อ่ะต่อต่อพี่เหว่งต่อเลย อ่ะถามคุณที่ว่าปกติติดมือถือไหม
เอ่อปกติจิตมือถือไหม
ไม่เอาไม่เอาสำเนียงสิ
I always pay my phone
พูดอะไรมันน่ะ
ตลอดอะ
ผมผมผมเล่นมือถือปกติโดยปกติผมชอบเล่นมือ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
ถือ
อ๋อเอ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 อ your iPhone เอ่อรุ่นไร
I รุ่นสิบสาม
อ๋อ
I thirteen but I wait fifteen because it will come และ
เจอจริง
อืมเห็นวิวคำแล้ว
คือคำและ
ฝรั่งไทยแท้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนึกว่า
fifteen เคยแบบโทรศัพท์หล่นแล้วแตกไหม
คือจะบอกเลยว่าตอนนี้แตกอยู่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ จริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องจริงด้านหลังกับข้างหน้าก็แตกเหมือนกันนะครับ
ไหน ไหนขอดูหน่อย
จริงเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เคสเราก็ต้องพึ่งพาแบบว่า
ฟิล์ม
ฟิล์ม
เฮ้ยแต่จริง
ฟิล์มก็มาฟิล์มที่ดีนะครับ
ถามแฮชว่าอันนี้ iPhone รุ่นเท่าไหร่
อ่าอันนี้สิบสามครับ
เป็นไปได้ว่าแฮชอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนี้
รุ่นรุ่นอะไรครับพี่
รุ่นที่พี่เหว่งใช้อยู่
อันนี้ของแฮชขอบคุณครับ
เนี่ยพี่เติ๊ดเขาบูลลี่อ่ะ
อะไรอ๋อ
ไม่บุลลี่
แวบแวบแวบ ไอ้มันเป็น iPhone เอ่ออันนี้เป็น iPhone แปด
ไม่ใช่หก
ถึงเหรอ
แปดครับจะดูรุ่นไหม
โอเคโอเคผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
บูลลี่เหรอ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรไหมวันนี้ทางลูกค้าเขาก็แบบเอามาให้ไงเอาแบบฟิล์มเอาไว้ติดโทรศัพท์แต่รุ่นแล้วเราก็บอกรุ่นพี่เหว่งไปแล้วทางลูกค้าเขาบอกว่าหาไม่ได้จริงๆ
ครับแล้ว
อ่ะช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงออกของ iPhone สิบห้า พอดีนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์ป้องกันสำหรับ iPhone เครื่องใหม่นะครับ ขอแนะนำเลยครับ hishield Premium Box Set เซตกันรอยที่ดีที่สุด เพราะมีครบจบในเซตเดียวครับ
ทั้งฟิล์มกระจกกันรอยที่แข็งแกร่งที่สุด ทรี ดี Triple Strong Max กระจกกันเลนส์ใสติดตั้งง่าย ปกป้องคุ้มครองทั้งครอบครัว
ไม่ใช่ หมักช่วยหน่อย
อ๋อไม่ใช่
เขาปกป้องครอบคลุมทั้งกล้องเลย
ครับ
เคส MagSafe นะครับ กันกระแทกคุณภาพ ที พี ยู Bayer นะครับ จากเยอรมันรองรับการชาร์จไร้สาย การันตี drop test ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร
พูดได้คล่องแคล่วมากครับ พิเศษครับเมื่อซื้อพรีเมียม
นี่นี่ให้แฮชให้แฮชให้แฮช
อ่าเราพูดอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มึงไอ้แฮพูดตอนภาษาอังกฤษนะพี่พูดพิเศษเมื่อซื้อ
พี่พี่พอแล้วอ่ะ
ได้เลยครับ
พิเศษเมื่อซื้อ
Premium Box Set iPhone fifteen Series
ทุกรุ่นรับทันที
Premium Gift High Shield Crossbody Bag
มูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาท
ไม่ต้องสำเนียง ไม่ต้องสำเนียงพี่
พูดไทย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาท
พร้อมคูปองติดตั้งฟิล์มฟรีนะครับ สามารถนำไปยื่นกับร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยครับ
นี่อ่ะให้แฮชส่งเข้าเกมไหมล่ะ
พูดเลยบอกว่าไปเล่นเกมกันครับ
ถ้างั้นเราไปเล่นเกมกันเลยนะครับ
ยากไหม
โอเค
โอเคมาเลยครับ
มาก
ครับ
อันนี้รอยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นรอยดั้ง
Looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me.
เขาออกเร็วมากครับพี่
ผมผมอุตส่าห์ทำการบ้านผมอุตส่าห์ทำการบ้านนะ
เราทำอะไรลงบ้าง
ผมดูเมื่อคืนถึงตีสามเลยนะ
นี่ทำมาไม่พอ
ไอ้เติ๊ดครับ
ไม่
ไอ้แฮททำไมแป๊บหนึ่ง
อ่าได้ครับเชิญ
ไอ้เติ๊ด
ครับทำไมมือถือของ
Pause, lean, hit you with the whoa. I'm
พี่ไปแล้วพี่ทำตัวเองทำไมครับพูดแค่นิดเดียวอ่ะ
ใช่
นี่ฮะต้องรักษาตัวเองก่อนนะครับทุกคน
ไอ้ไอ้แฮท
เดี๋ยวเรา
อะไรอ่ะ
ขอแซกก่อนนะพี่
ได้
จะถามว่าไอฟิล์มอันเนี้ยฮะเขาติดเอาติดไว้ตรงไหนบ้างครับ
เอ่อตรงมือถือครับ
ใช่
เอาไว้ทำให้มันพังไปเลยครับ
Like they
เอามันพังเลยเหรอ
do. I been sending with the jits too. I done been shop like this so.
เราก็รู้ด้วยนะเอ้ยอันนี้ก็รู้จริง
รู้จริงเลย
คิดอะเศร้าจัง
คำบนหัวของผมคำว่าเคส
ว้าว
โอ้ยไม่ถูกเลยวันนี้ทายไม่ถูกเลย
มามา
ไอ้เติ๊ด
ครับ
โทรศัพท์ iPhone ที่จะออกเนี่ย
สิบห้า
ใช่
โปร
มันแข็งแรงไหม
มันสวย
แล้วมันควรจะ ติดฟิล์มกันใสไหม
มันบอกฮู้ดิมันบอกฮู้ดินะ
ถามถามบ้างเลยครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องแฟนดีกว่า
อ้าว
แฟนเรา
น่ารัก
แล้ว
สดใสไหม
เขาโสดไหมครับ
เขามีสามีแล้ว
รอ
อืมกูนี่แหละ
อ๋อ มันแบบเขาอาจจะไม่ได้อะไรพี่
แฟนคุณสดใสไหม
ผมมีแฟน
ทำไมอ่ะ
<coughs> ยังหาคู่ไม่เจอครับ
เจ็บจี๊ด
แล้วเราเราเราพูดถึงเรื่องโรคกันดีกว่า
ได้ครับ
โรคพี่เติ๊ดพูดถึงโรคในร่างกายสักอย่างหนึ่งสิ หนึ่งสองสาม
เบาหวาน
ฮักอายเบาหวานน้องน้องครานก็เลยเปลี่ยนใจ
เบาหวานโดนได้ไงไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมพี่คมจังเลย
ทำไมไม่บอกเกาเก้าอะไรวะ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
เก่งเก่งมากครับ คือออกได้สวยเลยครับ
ฮะ
ก็ออกดีแล้ว
น่ารักเหรอคำนี้
ก็น่ารัก
แบบน่ารักมากๆอ่ะจนมันพัฒนาไปถึงขั้นแบบแบบ
ใช่ แบบ
ว้าวเหรอ
ตอนนี้วัยรุ่นอยู่คิดว่าตัวเองหน้าตาเป็นไงครับผิวพรรณ
แล้วว่าไม่แย่ขนาดนั้นอะรอครับ
เพราะ หน้าดูใสเหมือนกับว่าเข้าคลินิกบ่อย
อ๋อไม่เคยเข้า
ไม่เคยเข้าว่าแล้วทำไมหน้าใส
อันนี้พูด ล้างด้วยน้ำเปล่า
ก็เลยทำให้แบบว่าใสจนมาถึงตอนนี้เลย
อันนี้ไม่ได้ติด
ก็ได้ผลอย่างนี้
ไม่ได้ติดฟิล์มเหรอ
เฮ้ยรู้แล้วแม่ไอมาเก่งจัดเลยเนี่ย
พี่ พี่ยังไม่ได้ติดฟิล์มใช่ไหมครับ
คำว่า
ฟิล์มครับ
ถูกครับคำว่า
อันนี้น่าจะต้องสดใสหรือเปล่าครับ
เอาตอบคำเดียวอ่ะพูดตรงนี้ใส่กล้องหนึ่งสองสาม
สาย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้
อันนี้คำว่าสวย
อุ้ย
โอ้โห
พวกผมได้คะแนนกันหมดเลยพี่พวกผมได้คะแนนกันหมดเลยรอบเนี้ย
มาร์ค
ครับผม
ถามตรงๆเลย
ครับ
ดู คำบนหัวคือคำว่าอะไร
บาง เอาสิ
ไอ้แฮท
เอาสิเอาดูใจนี่ว่ามันจะตกใจขนาดไหน
อ่ะบอกนี่อะไรบอกบอกนี่อะไร
iPhone
ทำไมมันทำไมประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
มันเป็นไดโนเสาร์ของเก่าของสะสมชอบสะสมแล้วไม่ตอนนี้มีไหมแบบพวกฟิล์มอะไรพวกเนี้ย
กระจกมันกระจกมันแตก
ฟิล์มฟิล์มมัน
กระจกแตก
ฟิล์มมันยังยังใช้ได้
ใช้ได้
อ๋อ
ใช่
เราไม่ไม่ไม่กลัวแบบแตกเลยเหรอ
ฟิล์มที่กระจกแตก
เขาถามว่าฟิล์มหรือกระจก
อ๋อไม่ถึงว่าไม่ถึงว่ากระจก
ปลาหมักได้
ไอ้แบบไม่แย่งกูอะ
คือขอบคุณลูกค้านะครับนี่คือคลิปแรกที่ผมฆ่าได้คนแรกเลย
มา ถามตรงๆ
ครับ
คำว่า จริงเหรอ
จริง
พี่เติ๊ดลองพูดคำว่าบางบัวทองสิ
เอาสิเดี๋ยวกลัวแล้ว ไม่ใช่แน่ๆเลยแม่งหลอก
บัว
อีกใจนึงแบบ
ลองพูดคำว่า บางสิ
บอกคำบนหัวมึงเอาไหม
ได้
เฉียบ
ไอ้มาก
เอาคำนี้เอาคำนี้
เฮ้ยอันนี้ผมฆ่าป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่ผมกำลังจะจัดการแล้วเนี่ยพี่เติ๊ด
พี่เหว่ง
พูดคำว่า
ฟิล์มสิ
ฟิล์ม
อ่า
พูดคำว่า หนาสิ กลัวเหรอ กลัวเหรอพูดคำว่าหนาสิ
กว้าง เจาะเข้าไปยากพี่เหว่ง พี่เหว่ง
เจาะเข้าไปเย่า
อันนี้อะไร
ฟิล์ม
แล้วทำไม บนเครื่องพี่ไม่มี
ถ้ามีบนเครื่องพี่ไม่ไหม
ทำไมทำไมเครื่องพี่ถึงไม่ติดฟิล์มเพราะอะไร
เพราะว่า hishield เพิ่งมาให้เราเห็น
แล้ว อันนี้มีฟิล์มอยู่ป่ะ
มี
แค่นี้
เติ๊ด
ครับ
มันหนานะ
เอ๊ะเอ๊ะมัน เหลือนี้วะ
เติ๊ด
ครับ นะ
เค
เค
ก็สอเสือ ใช่ปะวะไม่ใช่เหรอ
อ๋อหรือว่าคำนั้นอยู่บนหัวผมพี่มาหลอกผมใช่ไหม
ลองพูดคำว่าเคสิ
เค
ถอเสือ
สอเสือ ลองอ่านรวมกันสิเคกับสอเสือ
เคเสือ
อ๋ออ๋อ
เคส ไอ้เหี้ย
ไอ้หมักกูจะเช็คนะว่ามึงโกหกกูเปล่า บาง
สุดยอดครับ
ไอ้หมากไปเฉลยตั้งแต่แรกอ่ะไม่เล่นเกมไม่เป็นนะเนี่ย
แต่ใจเขาปั่นป่วนไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะใจ
ปั่นป่วนปั่นป่วน
อ่า HatchTag ช่อง HatchTag ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ทุกอย่าง
ฮะ
ครับ
เห็นชอบไปสัมภาษณ์ผู้หญิงชอบแอบมองผู้หญิงเพราะอะไร
ก็ เรียกกระแสได้ครับ
กระแสอะไร
กาแส
กระแสคนดูครับเพราะคนดูก็ชอบอะไรแบบนั้นครับ
ไอ้เติ๊ด
ครับ
มึงว่าช่องแฮทเนี่ยเป็นฝรั่งไทยแท้ๆถูกไหม
ช่องแฮชเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
แค่ไหน
เท่านี้
บางเหรอ
จากตอนแรก เปลี่ยนมาไกลเท่านี้
อุ้ย อุ้ย
อะไร
อุ้ย
พี่ผมตกใจไปหมดผมไม่ได้โดนใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้พี่ทำอะไรผม
เห็นไหม
ก็
เห็นไหม
นิดนึงครับ
เห็นอะไร
ตรงนี้ยังไม่สนิทครับ <laughs> เป็นไม้สนิทนะครับ
ไอ้หมาก
ครับ
สั้นเว้ายาวนูนเป็นเลนนูนสั้นราวหรือสั้นเว้า
ว้าว
ว้าวเสียงโคตรสั่นเลย มึงเสียงสั่นมาก
มันคือส่วนประกอบของอะไรสั้นเว้ายาวนูน
ของกล้องครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
ที่ที่แบบ เอาไว้ใส่ตอนอ่านหนังสืออะ
หน้ากาก
ถามถามเรื่องผู้หญิงต่อ
อ่า
ถ้าสมมติเราเจอผู้หญิงที่แบบ เขาเปลี่ยนใจเก่ง เราเราจะยอมรับได้ไหม
พี่ไม่มองตรงนั้น
พี่มองตรงไหน โอ้ย
พี่ไอ้เติ๊ด
ครับ
แว่นส่องทางไกลเนี่ยเห็นกวางไหม
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง
ฮันเน็ตฮันเน็ต
แว่นส่องทางไกลเห็นกวางไหม
เปลี่ยนเรื่องไม่เอาไม่เอา
<laughs> โอเคได้เปลี่ยน
ผมจะเชนทำไมอะครับ
เจน อ๋อคิดว่าเป็นคำว่าเปลี่ยน
ถูก
งั้นลองพูด ลองพูด
ยาว
งั้นลองพูดคำว่าเรื่อง ราว เอาไหมเอาสิ
เรื่องราว
เรื่องราวปกตินี่
แว่นส่องทางไกล
สื่อออกมายังไงครับ
แว่นส่องทางไกล
พี่ใจของผมก่อน
อะไรอะ
เอาพี่ลองลองพูดคำว่าเรื่อง
เรื่อง
ราว
ราว
เปลี่ยนละไม่สนุกเลย
เฮ้ยคำว่าอะไรพี่เติ๊ด
ไม่รู้ครับ
โอ้โห
โอ้ย
คำว่าอะไรครับ
เลนครับ
เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะดักควายแล้วเนี่ยนี่ดักควายนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้
คำว่าเปลี่ยน
ไม่น่าเลยไม่น่าเปลี่ยนเรื่องบ่อยๆเลย
โอ้โห เก่งเกินเก่งเกิน
เราเปลี่ยนเรื่องบ่อยเกมมา
ไอ้แฮทไอ้แฮทบอกเก่งเก่งเกินเก่งเกินเก่งเกิน
ครับครับ
มาก ไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นอะไรกำลังจะมากำลังจะมา
สิบห้า สิบห้า
ไอ้แฮทให้แฮทถามบ้าง
เอางี้ฮะเราชอบ iPhone แบบไหนครับ
แบบใหม่
ทำไมถึงชอบ
แล้ว
แพงดี
แล้วแล้วอะซื้อ iPhone ก็จะซื้ออะไรต่อครับ
ไอ Robot
เฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นอะนะ
แฮท
<laughs> มาเฉยวะ
แฮท ทำไมตาสีฟ้า
เป็นฝรั่งครับ
แล้วผมอ่ะ
ก็คนจีน
ได้ครับ
ทำไมตาแข็ง
ผมโบท็อกนิดหน่อย
แล้วพี่เป็นคนแบบหนวดบางไหมครับ
ผมเป็นคนขนจมูกงอกครับ เคส iPhone สิบห้า High Shield One Plus เอฟ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกอดพรีเมียม กูพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
Hi-Shield ไง
คืออะไรล่ะ
Premium Box Set
มีอะไร
มีอะไรบ้าง
สำหรับ iPhone สิบห้า
อ่า
มีอะไรบ้าง
ฟิล์ม
ครับ
และ
และ
เอ้าผัดกันบ้างสิ จะให้พูดคนเดียวเลยเหรอ
โอเคและ อ่ะ
และอะไร
ผมพูด
อะไร
อ่ะ เคส
ทำไม
มันแข็งไหม
ผัดกันผัดกันเลย
ไม่คือมันใหม่ใช่ไหม
ฮะ
เคสมันใหม่
เคสมันเป็นเคสใหม่
ถึงบ้านครับผม ขอบคุณครับ
เขาไม่ได้คุยด้วยยังจะตอบอีก
รู้จัก ตาอยู่ไหม
ไม่รู้จักรู้จักแต่ลุงตู่ครับ
ตัวเองชอบอะไรบางๆไหม
ผมชอบสิ่งที่มันหนา
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนชอบอะไรที่มัน
ชอบ
หนานุ่ม
เราใหญ่ไหมใหญ่ได้ไหม
ฮะ
ใหญ่ได้ไหมแบบชอบ
ไม่ดีเพราะว่า
ทำไมไม่ดีไม่คือของใหญ่อะ
ผมแบบ ผมเห็นชัดไป
ของของใหญ่ไม่ดียังไง
ผมเป็นคนผมเป็นคนของไม่ใหญ่ไง
อ๋อเหรอ โอเคโอเค
เติ๊ด confirm เรื่องนี้
เนาะ
confirm ได้ไง ทำไมใครบอก ใครบอก
เจนี่อยากไปเจอก่อน
หยุดเลย เอางี้ดีกว่าผมฆ่าให้ดูดีกว่า
ได้
ถามเร็วตอบเร็วกล้าไหม
กล้าครับมา
ไม่งั้นทิ้งคำว่า HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆไว้ตรงนี้เลยนะถ้าไม่กล้า
ครับโอเคครับมาครับ
หนึ่งสองสามนี่อะไร
มีตา ถามจริง
จริง
ถามจริง
จริงจริง
ถามจริงโอ้
กูบอกมึงตรงๆครับ
พี่เหว่ง ฟิล์ม
ครับ
ทำไมมันบาง
มันของไฮชิว
บางแล้วทำไมอีก
กรอบ
ไม่ใช่ไม่กรอบ
บางกว่าแบรนด์อื่น ทนกว่าใช่ไหม คำว่าอะไร
ทน
ไม่ใช่ เอ่อคำว่าเอ่อใส
โอ้
เฮ้ยแข็ง
อ่าโอเค
เฮ้ยสิบเอ็ดคะแนนเยอะมากนะ
เยอะเยอะถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ
พี่นี่เยอะที่สุด
ไม่ไม่ผมเคยได้สิบสี่
เฮ้ยตอนไหน
เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูไหม
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่เคยได้
เคยได้ถามเคยได้
หรอเคยเคยสิบสี่เฉย
เนี่ยบูลลี่ผมอะ ก็จบเกมไปแล้วนะครับวันนี้สบายๆนะครับ
ยิ้มยิ้ม
ๆยิ้มยิ้มมีความสุข
เดี๋ยวแม่งเฮ้ยดูออกเหรอดูออกเหรอ
ไม่แล้วตอนแรกบอก
ภูมิใจภูมิใจใช่ไหมพี่
ตอนขึ้นมาบอกว่าเหนื่อยทำงานเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพอลงไปก็มีความสุขทั้งวันเราชนะ
ก็ต้องมีความสุขให้มันชาร์จพลังเพื่อจะทำงานต่อไงเหมือนเรานี่แหละร่างกายของเราโทรศัพท์ของเราถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่มันก็จะเก่าอยู่อย่างนั้นนะครับแล้ววันนี้นะครับเราสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ hishield Premium iPhone สิบห้า Box Set ได้นี้ได้ที่นี่นะครับแต่ชีเอาใหม่ดีกว่าไหม
สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ hishield Premium iPhone สิบห้า Box Set นี้นะครับได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ของ hishield ได้เลยครับ
ราคาปกตินะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษสำหรับผู้ชมรายการคำต้องห้าม
โค้ดส่วนลดสำหรับซื้อ hishield Premium iPhone สิบห้า Box Set ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาท เมื่อใช้โค้ดที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับติดฟิล์มครั้งใหม่ไว้ใจ hishield ครับ
วันนี้ให้ให้ฝากช่องทางหน่อย
ได้เลยครับ
เชิญครับ
มา YouTube Channel ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับนั่นเองฝากกดติดตามด้วยนะครับเน้น
ท่าไม่โคตรเยอะเลยว่ะอ่ะมาปิดคลิปภาษาอังกฤษให้หน่อย
Okay, thank you for uh, our client. Our captain is เติ๊ด and เหว่ง. Today we are going to คำต้องห้าม
มึงกัปตันเครื่องบินเหรอเนี่ย
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้คำต้องห้ามและ HatchTag
โอ้ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอไปฝึกก่อนเนาะ
ผมถูกไหมผมถูกไหม
ถูกถูกถูก
ผมถูกไหม
ถูกครับ
เทพลีลา เทพลีลา